พี่น้อง ปลาลงหลี่ สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกแบบแห้งเลยบ้านใดเมืองใดฝนตกแน่เว้าสู่ฟังแน่เด้อจ้า บรรยากาศหลังฝนตกเมื่อคืนพี่น้องน้ำเต็มหนองสาเลย พาเลาะเบิงสวนพี่น้อง ต้นมะพริกล่มโคนเลย ฝนตกแห้งคักจ้าเมื่อคืนนี่อยู่อุบลราชธานีอำเภอเดชอุดม น้ำกะล้นสาเลย พี่น้องพูนะ เต็มขึ้นหนองสา มาเห็นจันลันพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปยามจัน พูนไปแล้วเปียดออกคอก พาพี่น้องไปยามจันด้วยจ้ะเด้อ จันเป็นอุปกรณ์ดักปลาชนิดหนึ่งที่หลายคนเพิ่นสงสัยและก็ถามเขามาว่า ใส่อีหยังดัก แบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องนี่ อุ้ยปลาเต้นเด็ดเด็ดเด็ดเลยผลพี่น้องอุ้ยปลาหยังแบบนั้น อุ้ยแต่สะอ่อนคัก อุ้ยหอยกระหลาย มาลุ้นกันเลย ว้าวปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้อง พอได้ปน ตั้งไว้นี้เดี๋ยวเอาสอบมาใส่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งสาต่อไป ฝนตกสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆอยู่สวนกะสิประมาณนี้ ต้นไม้ได้สไลด์ลงไปเกือบเบิดแล้วจ้ะเพราะว่าฝนตก บรรยากาศตอนเช้าๆ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิงลี ยามลี เห็นจันอีกอันนึงลันเด้อจ้ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปยามจัน อ่าหมูหวานไปเบิ่งแน่
พี่น้องอันนี้จานลานเด้อจ้ะเฮาสิมาลุ้นกันว่ามีปลาบ่บุ่นกุ้งใหญ่พี่น้อง
ใส่
นั่น นั่นดิ นี่
ใส่แม่คือบ่เห็น
เฮาก็สิมาเอาจานขึ้นกันเด้อ
อ่าเบิ่งยกขึ้นเบิ่ง หนักบ่อย่าเปิดฝาเด้ถ้าเปิดฝาอ่อนเทื่อปลาออก อึบ อะไรในจัน หนึ่งสอง โอ้ยหอยกับกุ้งตัวหนึ่งนะเห็นบ่ กุ้งตัวหนึ่งนะ
โอ้ยพี่น้อง
มี กุ้งตัวหนึ่ง
ไม่รู้ว่าบ่ได้ปลาเด้อจ้า
บ่ได้ปลาเด้อจ้ามื้อนี้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมา ยามลีเด้อจ้ะ
แม่นเด้อจ้ะ
ฟังเสียงน้ำไหลจนๆเลยพี่น้อง ฝนแบบแห้งคักแห้งแน่เมื่อคืนอุ้ยเสียงน้ำไหลจนๆขี้เหอะเฮาก็กวาดออกแล้ว ซองก่อนอันดับแรก เปิดประตู ซองก่อนอันดับแรก มีความกลัวแล้วก็ความย่าน คือมิดกิรีวันกุจีฟังล่ำเดี๋ยวละพี่น้อง อยู่ เฮ้ย พี่น้อง ปลาลงหลี่ เห็นไหม เย้ย เฮ้ยพี่น้อง ไปเข้าไปแล้ว น่ะ ปลาเขาดีปลาลงดี อืม ปลาซิวหรือปลาอย่างแล้วพี่น้องเต้นตึกๆเลย